ค่ะ วัน แต่ว่าตอนคลิปนี้ ฉันคือน้องของเจเจนะคะ วันนี้ฉันจะไม่พูดนะคะ ฉันมีผู้ชายหนึ่งคนค่ะ วันนี้ ฉันจะมาทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะสวิงวิ่งกันค่ะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ เนี่ย เออ
แล้วฉันก็เรียกมันว่าแซนด์วิชเนยถั่วหรือ ไม่อร่อยเลยอ่ะส่วนผสมไม่เยอะนี่ ทำไมอ่ะ แมงมุมอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหนมันตัวใช่เหรอหาเราไปทีนึงไปไป มันไปไหนแล้วหน้าตามันเป็นยังไงอ่ะมันเป็นแมงมุมตัวใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย จะทำอะไรนะฉันจะฆ่ามันจะบ้าเหรอ ไม่ได้นะ นายต้องจับมันแล้วเอามันออกไปข้างนอก แล้วถึงฆ่ามันน่ะบ้านเราจะได้ไม่เลอะเทอะแม่บ้านจะได้ไม่บ่นนะบ้านเราไม่มีแม่บ้านจะหมายถึงนายนะ โลล่า
แล้วก็ต่อ ต่อ ต่อต่อต่อ
ไม่เห็นแมงมุมสักตัว
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย